สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวเรามา ติดตามชมของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ สูตร เรามาดู คำเตือนก่อนไปรับชมนะครับ คำเตือนก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ เป็น สูตรเลขล่างนะครับ ก็แม่สูตรเราก็ประมาณนี้ ได้ ตัวเด่นมาเรียบร้อยนะครับ งวดที่แล้ว มาที่หกนะครับ งวดนี้ เราก็ได้ตัวเด่นมาเรียบร้อยนะครับ ตัวเด่นเราทำจากคลิปที่แล้วเรามาลงไว้นะครับ คลิปนี้ก็จะมา จับคู่นะครับ จับคู่ชุดเต็มสองตัวล่างให้ก่อนนะครับ จับ คู่นะครับ ก็จะเป็นนะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดหกนะครับ เราไล่จากเจ็ดก่อนนะครับเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหกแล้วก็มาเริ่มที่แปดนะครับ แปด เก้า แปดศูนย์ แปดห้า แปด หก แล้วก็มาไล่ที่เก้านะครับ เรามาที่ เก้าศูนย์นะครับ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหก เรามาไล่ที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ ห้าหกนะครับ แล้วก็มาไล่ที่เจ็ดใหม่นะครับ เจ็ดจับคู่ตัวที่ไม่มีในเด่นนะครับ ก็จะมีเจ็ด จะมีเจ็ด หนึ่งนะครับ เจ็ดสองไม่มี เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สี่ตัวนะครับเรามาไล่ที่แปดนะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ มาไล่ที่เก้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ไปที่ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เอามาไล่ที่ห้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็มาไล่ที่หกนะครับ หก หนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ นะครับ โอเคได้กี่ชุด แถวละสิบสามสิบเก้าชุดนะครับ ชุดเต็มมา ได้แล้วสามสิบเก้าชุดนะครับ คู่ ทำไมเลขเราถึงเยอะนะครับก็ว่า เราก็จะวนกันหมดแล้วครับ เราทำตามสเต็ปของเรานะครับว่า ตัวเลขเยอะเดี๋ยวเราก็ไปตัดด้วยแต้มอีกทีนะครับตัดด้วยแต้มตัดด้วยเลขเด่นหรือว่าตัดด้วยครบสองตัวบน นะครับมันก็จะเหลือ อ่าอย่างที่เห็นนะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับ มันก็เหลืออย่างที่เห็นนะครับงวดที่แล้ว ชุดเต็มเราก็ทำเหมือนนี้นะครับมาตัดด้วยแต้มเด่นแต้มเต็มแต้มเด่น นะครับ แล้วมาตัดด้วยสองตัวบน โอ้ครบสองตัวบนนะครับ ไม่ใช่ครบสองตัวล่างนะครับก็ไป นำมาตัดด้วยครบสองตัวล่างนี่ครับสูตรแม่สูตร ก็จะครบสองตัวล่างก็จะชุดเต็มนี้ แล้วก็ เราก็มาสรุปให้นะครับ มันก็จะ เหลือไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ สรุปตัวเด่นและตัวรองนะครับ เพราะว่า ก่อนเราสรุปเราก็ได้ ชุดครบสองตัวล่างมานะครับเราก็มาวางตัวนี้แล้วก็มาตัดเอาครบ เอาครบสองตัวล่างมาตัดด้วยแต้มเด่นนะครับ แต้มเด่นของเรามีอยู่ สี่ตัวนะครับก็ได้มาที่ศูนย์หก แต่ตัวนี้ นะครับเราจับที่ ตั้งหลักที่ศูนย์ก่อนนะครับ ศูนย์หกแล้วก็มาที่ศูนย์หกแล้วเราก็ค่อยสรุปศูนย์หก อย่างที่เห็นนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้เราก็จะประมาณนี้ได้ชุดเต็มมาก่อนนะครับ พอได้ชุดเต็มมาแล้วก็ จะมาตัด ด้วยแต้มตรงนี้นะครับ ตัดด้วยแต้มก็ทำมัน อย่างงวดที่แล้วนะครับ ก็ มาทำให้ทุกท่านได้ดูก่อนนะครับได้นำไปพิจารณานะครับ เพราะว่าทุกท่านก็จะมีสูตร ในใจของตัวเองหรือว่า ท่านก็นำไปเปรียบเทียบกับ ช่องอื่นๆได้นะครับ ช่องที่ท่านได้ติดตามเขาอยู่นะครับ ลองเอาตัวเลขนะครับไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ ก็ต้องหาตัวที่ เด่นที่สุด ค่อยนำไปใช้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรก็อาจจะมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่อง ธรรมดานะครับ ก็ สำหรับการทำสูตรก็แค่เป็นแนวทาง นะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ขอบคุณ ทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามให้นะครับช่องเล็กๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ให้ดูให้ชมแค่นี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ตัดด้วยแต้มนะครับคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ